นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ